อีกเหตุการณ์หนึ่งท่านผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าค่ะมีคนไปพบศพชายปริศนาเสียชีวิตใต้ตู้สัญญาณโทรศัพท์เก่าคือเป็นตู้ที่อยู่ริมฟุตบาทเนี่ยค่ะแล้วลงไปใต้ตู้เนี่ยมีคนลงไปนอนเสียชีวิตอยู่ในนั้นและเสียชีวิตในลักษณะที่ขึ้นอืดปรากฏว่าท่านผู้ชมคะล่าสุด มีวงจรปิด เจ้าตัวลงไปเอง
ใต้ตู้เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะวงจรปิดคือวงจรปิดเนี่ย20 พฤษภาคมนะคะก่อนจะมาพบร่างเช้าวันนี้ก็คือ3วันที่แล้ว
ครับ
จะเห็นว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นผู้ชายเดินมาแล้วก็มันจะมีตู้สัญญาณโทรศัพท์2ตู้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตอนแรกเขามาตู้ซ้ายก่อนลักษณะเหมือนมาก้มๆเงยๆอยู่บริเวณตู้เนี่ยค่ะบางช่วงก็พยายามจะดันตัวตู้ขึ้นแล้วก็เหมือนล้วงเอาอะไรบางอย่างจากในตู้ ทำอย่างนี้อยู่ประมาณ20 นาทีเลยนะคะที่บริเวณตู้ซ้าย ทำอยู่พักหนึ่งเลย นี่คือ 11:22 น.ของวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังจากนั้น ก็มีความพยายามเหมือนกับจะลงไปในตู้ซ้ายอ่ะมีการโยกตู้ไปข้างหน้า เนี่ยค่ะ แล้วก็พยายามจะลงไป นี่โยกอย่างนี้โยกอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ โอ้
ก็คือเหมือนรู้อะว่าข้างใต้คือมันมีช่องอยู่ท่านผู้ชมคะช่องที่อยู่ข้างในเนี่ยลึกประมาณสักเมตรหนึ่ง นี่ค่ะ กว้าง 25 คูณ 45 เซนติเมตรลึกประมาณเมตรหนึ่ง นี่ค่ะพยายามจะลงไปแล้วเหมือนลงไม่ได้ หลังจากนั้นนี่จังหวะนี้ เหมือนกับลงไม่ได้หรือยังไงไม่รู้ออกจากตู้ซ้ายมา ไปตู้ขวา พยายามจะลงตู้ขวาอีกค่ะพี่ไก่
ลงซ้ายไม่ได้ก็เลยจะลงขวา
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วก่อนจะลงคือพยายามดันตู้ไปข้างหน้าแล้วเหมือนจะล้วงหยิบอะไรก็ไม่รู้คราวนี้กลับมาที่ตู้ซ้าย ลงไปได้แล้วค่ะ ลงไปแล้วค่ะท่านผู้ชม และนี่คือภาพสุดท้ายของเขาที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดตัวนี้ ก่อนที่เช้าวันนี้พนักงานกวาดขยะ เดินผ่านได้กลิ่นเหม็นถึงตรวจสอบท่านผู้ชมลักษณะเนี่ยสภาพร่างกายตอนที่ไปเจอก็คือขึ้นอืดแล้วนะคะสภาพบวมเลยนอนคุดคู้อยู่ที่ด้านล่างตู้ควบคุมระบบสัญญาณโทรศัพท์ตู้นี้ค่ะ คิดดูว่าตอนร่วมกตัญญูมาถึงอะค่ะต้องใช้เครื่องมือหนักมาถอดตัวตู้ข้างบนออกก่อนเพราะช่องมันแค่นี้เองเนี่ยค่ะ กว้าง 25 คูณ 45 เซนน่ะ
ครับ
เนี่ยต้องถอดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สกัดปูนออกอีกนะ ถึงจะสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตคนนี้ขึ้นมาได้ ต่อมาตรวจสอบเบื้องต้นนะคะในร่างกายเนี่ยที่กระเป๋ากางเกงมีถุงยาเส้นถุงกระดาษห่อยาเส้นไฟแช็กและแบงค์20 บาท1ใบมือที่กำสายไฟเนี่ยคือดำปีเลย แล้วมือก็สภาพเละเลยอะค่ะ ตอนนี้คาดว่า อาจจะไปขโมยสายไฟอะ นึกออกไหมคะคือปีนลงไป พยายามจะไปขโมยสายไฟหรือเปล่าเพราะว่าตอนเสียชีวิตมือยังกำสายไฟอยู่เลยแล้วดำเลย มือก็คือมีสภาพเสียหายชัดเจน ที่ตัวเนี่ยไม่สามารถตรวจหาบาดแผลอย่างอื่นได้นอกจากที่ชัดเจนคือบริเวณมือคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 2-3 วันนะคะ ลองฟังทางพนักงานกวาดถนนเขตมีนบุรีคุณปนัดดาที่ไปเจอศพเมื่อเช้านี้ค่ะ
เช้าก็ฝาดไปเรื่อยก็เก็บขยะเก็บใบไม้ไปเรื่อยอะค่ะแล้วก็ได้กลิ่นแล้วก็พี่ก็คิดว่าเป็นหมาที่มาตายแถวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ก็จะเก็บ แล้วก็พี่ก็หาว่าเอ๊ะหมามาตายอะไรแถวนี้เราก็มองเข้าไปในตู้เห็นแมงวันมันเกาะที่ตู้เนาะเข้าไปดูชะโงกหน้าเข้าไปมันก็จะเป็นหลุมลึกๆก็เลยมองว่าเอ๊ะหลุมมันหมามันเข้าไปตายหรือเปล่า แล้วก็เปิดแฟลชดูก็เห็นขาวๆก็คิดว่าหมาก็ดูอีกทีนึงก็เห็นกางเกงขาสั้น เห็นแขนเห็นอะไรก็ใช่แล้วเราก็เลยโทรบอกน้องเลยหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปได้ยังไงเพราะมันเล็ก มันกว้างแค่24 เซนเห็นตำรวจบอก แล้วก็ยาวแค่80เอง เพราะตัวต้องเล็กมากๆอะถึงจะรอดเข้าไปได้ในช่องนั้นอะ
แถวนี้มีพวกแบบว่าแก๊งลักสายไฟอะไรอย่างงี้
มี แต่เราอะไม่กล้ายุ่งกับเขาเพราะเราต้องทำงานตรงนั้นทุกวันบางทีก็มาเห็นตัดกันไปหมดแล้วก็มาเจออย่างเงี้ยเจอสายเจออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยู่ในละแวกนี้มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ผอ.เขตมีนบุรีค่ะคุณศักดิ์ชัยใสสุขบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตู้นี้เป็นของหน่วยงานไหนแต่คือสภาพก็คือเป็นตู้เก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วหลังจากนี้จะให้สำนักการโยธามารื้อตู้ออกและปรับตรงนี้ให้มันเรียบไปเป็นฟุตบาทให้คนเดินได้ตามปกติโอ้โหนี่คือตู้เก่าที่ไม่รู้ของใครด้วยซ้ำอ่ะ
เอาอีกแล้ว
แต่รู้ว่ารื้อได้อะค่ะ
แต่ยังไม่รื้อต้องมารอให้เกิดอะไรอย่างนี้แล้วก็รื้อ
อย่าง เนี่ย แล้วก็ยืนยันนะคะท่านผอ.เขตยืนยันว่าช่องเนี้ยยืนยันว่าคนเดินถนนเดินไปเดินมาทั่วไปตกลงไปไม่ได้
เท่าที่พบ สภาพการตายนะครับเพราะบ่อเนี่ยช่องเปิดของบ่อเนี่ยประมาณ 25 คูณ 45 เท่านั้นเอง ถ้าคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยที่จะเดินเกิดอุบัติเหตุและตกไปคงเป็นไม่ได้ น่าจะเป็นการเจตนาลงไป แล้วก็ จากที่ทางมูลนิธิตรวจพบนะครับ ก็ มือขวาเนี่ยกำอยู่ที่สายไฟหรือสายสื่อสารข้างล่าง ก็สันนิษฐานว่าน่าจะลงไปกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เรายังไม่พบเครื่องมือที่เป็นอุปกรณ์ในการที่จะไปตัดหรือไปทำอะไรทั้งนั้นครับ สภาพบ่อเนี่ยไม่ได้มีการใช้งานแล้วเพราะชำรุดเสียหายนานแล้วแล้วอยู่ในแนวก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ